อืมอืม นี่ก็ลงหมดเลยบ่ ครับเพียนครับผม อื้อหือ โอ้
เปิ้นบ่มีเข้าค่าเข้านี่มันหาผม ครับ บอกคุณครับอ่างบ้านนากอก เวียงสา กี่บาทครับ ครับผมสวัสดีแล้วนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ปลาวอดมาที่ อ่างบ้านนากอกครับเวียงสาครับผมอำเภอเวียงสานะครับ ขี่มาไกลใช้ได้นะครับ <laughs> ตื่นแต่เช้าดูสภาพตา เนี่ยครับ เป็นอ่างที่อยู่นอกตัวอำเภอนะครับ ผมเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ สวยดีครับหมาย เนี่ยครับ มีนะนะที่มาตกหลิวกันก่อนหน้านี้สี่คนครับ นั่งอยู่ตรงนู้นนะ นู่นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลงตรงนี้ครับ ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่าครับเพิ่งมาครั้งแรก เดี๋ยวไปเซตอุปกรณ์กันนะครับผม เปลี่ยนครับใสสวยเลย
อืมถอนมุดดอกกันละ พร้อมกันเข็มกัน สุดยอด อืม อืมอืม จะมีกะลงเรือใบเร็ว
แอบเปลี่ยนครับผม
อืม ผมมีการล้มการเล้มเลยว่า
เปลี่ยนแผนนะ
โอ้โห พูดดิ โอ้โห
โอ้โหปลาหมอ หมอครับผม <laughs> ทุนจนจมไม่ได้มอง เปลี่ยนครับ เปลี่ยนครับ นี่ครับไซส์สวยๆครับตะเพียน โอ้โหอ้วนกักเลย
ลงปุ๊บฉกปั๊บ ลงปุ๊บฉกปั๊บครับตัวนี้ ครับผมตอนนี้ก็เย็นแล้วได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับผม กับเหยื่อที่มาลองหมายธรรมชาติของเรานะครับ เหยื่อปลาวอดนะครับถือว่าวันนี้ก็ถือว่าสนุกครับได้ตัวพอสมควรครับ ถือว่าโอเคแล้วครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูปลาที่ได้กันนะครับผม เนี่ยครับปลาที่ได้วันนี้นะครับผม เนี่ยครับส่วนมากเป็นตะเพียนครับมีนิลโผล่มาหนึ่งตัวนะครับผม แล้วมีปลาหมอครับ สองตัวมั้งครับผมปล่อยไปแล้วปลาหมอก็เก็บพวกปลาตะเพียนกับปลานิลไปทำกับข้าวนะครับผม เนี่ยครับ ถือว่าสนุกเลยครับหมายนี้ครับผม เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาเยือนอีกนะครับหมายนี้สนุกจริงครับ เนี่ยครับค่าเบ็ดคันละยี่สิบบาทนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ